สวัสดีครับ ผมชื่อนายพานุรุตสืบสนิทครับ อายุ 22 ปี ชื่อเล่นชื่อแอมครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นมาลุ้นกันจากวงล้อแจ้งเกิดครับ และถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยครับ เริ่มต้นกันจากแอมครับทบ2ลูกอีสานครับ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร
มีเสียงเป็นอาวุธอยู่แล้วเราอ่ะเพราะว่าจริงๆมันคือเขาไปต่อยอดได้สบายๆเลยค่ะเนื้อเสียงหนูหนามาก
เสียงเพราะมากๆเลยอ่ะ
มาฟังน้องปอกับเพลงชวนน้องแต่งงานครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมอง และไม้ตาในวัยชราหย่อนยานแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่ แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ฟังคอมเมนต์เลยครับคุณปอครับ
แอมดูไว้นะลูกดูตัวอย่างไว้อย่าเอาอย่างนี้นะลูกอย่าเอาอย่างนี้นะลูก อย่าเอาอย่างนี้นี่คืออย่ามัวแต่ห่วงกันจะลืมร้องเพลง คือเพลงเนี้ยพี่มันเป็นเพลงเร็วก็จริงแต่มันเป็นเพลงเร็วที่รายละเอียดโคตรเยอะเลยเอื้อนเยอะอะไรเยอะด้วยเนาะเนาะใช่ไหมพี่
ใช่
พูดแต่พูดพอให้พูดก็ไม่พูด
คนที่ร้องด้วยแล้วเต้นด้วยเนี่ยลำบากนะไม่ใช่ว่าง่ายๆนะแต่ปอมันก็ทำได้สุดตัวของมันน่ะ
มาโชว์หน่อยนี้ที่ถูกต้องต้องยังไงครับมาเลยครับเต้นร้องได้เต้นด้วยครับนี่ครับดูเขาครับว่าเขาทำได้ไหมครับผม
ร้องได้เต้นด้วยนี่อย่างนี้
ร้องด้วยดิแต่งงานเลยน้อง
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยว
อย่าให้ต้องถึงมือคุณดาวทั้งร้องทั้งเต้นไม่มีสะดุดฮ่าตอนนี้ถึงเวลาที่กรรมการต้องตัดสินใจแล้วใครจะเป็นผู้ชนะไปลุ้นพร้อมกัน
ระหว่างนะครับนักร้องของผมแอมและดาวของผมปอใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้คณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้ว ชูป้ายครับ และผู้ชนะในวันนี้คือน้องแอมครับ
คุณแอมทหารเกณฑ์เสียงดีนักร้องจากทางบ้านสามารถถล่มดวงดาวได้สำเร็จคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปเลย 5,000 บาทพรุ่งนี้กลับมาลุ้นกันต่อว่านักร้องจากทางบ้านจะสามารถถล่มดวงดาวได้อีกหรือไม่ใน Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ดินดีคือดินร่วน กระเทยอ้วนคือสมบัติของแผ่นดินอากันฟอร์มไทยแลนด์ สวัสดีค่ะแนนนี่ค่ะ อายุ 21 ปีนะคะ
สวัสดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วย
ปัจจุบัน
แล้วปกติเวลาเดินจริงๆอ่ะถ้าไม่เก๊กเดินไง อ่ะดนตรีมาใหม่สิ